ฮ่าวันนี้ฉันจะมาสมัครงานเป็น นักทำพิซซ่า สวัสดีครับทุกคนเราอยู่กับช่อง น้องปลื้มฟิวเจอร์ นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox ใน map ร้านพิซซ่านะครับ เสียงดังอ้าวนี่มีการเลือกสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ ก็จะมีน้องหมา สีดำ กระต่าย เอ้ย แมว แมวสีฟ้า แล้วก็กระต่ายสีขาว ผมขอเลือกกระต่ายสีขาวแล้วกัน โอ้โห เลือกแล้วเลือกเลยนี่หว่า อ๋อ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเป็นคนยังไง นี่เป็น อันแรกก็จะเป็นคนพนักงาน อะไรเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าพนักงาน อ๋อ มันคือที่วัด และอันนี้ก็จะเป็นห้องครัว การทำพิซซ่า ของส่ง แล้วก็แบบว่าจัดกล่องส่ง นี่อะไรอ่ะ เอ๊ะ ซูเปอร์ ซูเปอร์มาร์เก็ตเหรอ เฮ้ย ไม่เคยเห็นเลย นี่คือบ้าน ไปอันนี้ก่อนละกัน ฉันเป็น พนักงาน ลูกค้ารับอะไรดีครับ เพื่อนกำลังคุยอยู่เลยเหรอ โอเค งั้นฉัน อะไรเนี่ย ที่กำจัดยุง <laughs> มีอย่างนี้ด้วย โอเค ขอเป็นคุกแล้วกันนะ เดี๋ยวดูซิวันนี้มีอะไรบ้าง โอเค เราต้องเอาวันนี้มา จากนั้นก็เราเอาแฮม เอ้ย เอาชีส เอาชีสใส่ลงไปก่อน เอาแฮมใส่ลงไป แค่นั้น ต่อไปเราก็จะเอาไป เปิดเตาก่อน เฮ้ย ไม่ใช่ตรงนี้ เอาเข้าเตา เข้าเตาวันนี้แล้วกัน ทำไหม้ให้ลูกค้าด้วยนะ คนเมื่อกี้ โอเค ถ้าเกิดนานเกิน อ่า ตอนนี้เรากำลังรอ เจ้าบันนี่ อยู่ไหน นะ เฮ้ย ทำไมผมมีสองตัว อ่า ได้พิซซ่าแล้ว อ่า เอาไปส่งเลย ฮะ นี่คืออะไรเนี่ย ก็เอาไปส่งสิ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวข้างล่างนี่คือ อ้าว ผิดนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ เราลืมใส่ซอสมะเขือเทศ เอาขอใหม่ แก้มือ ซอสมะเขือเทศ โอเค เอาไปทอด เดี๋ยวนะเอาไปปิ้ง เอาไปปิ้ง เป็ด โอ้ มีตัวละคร Roblox ด้วย ปั๊บ เราก็รอนะ รอให้มันต้มเสร็จ เอ้ย ปิ้ง เอ้ย อะไรนะ อบ ได้พิซซ่าแล้ว ส่ง ถูกไหม ได้แล้ว นี่คือห้องอะไรเนี่ย มีแบบว่าโลโก้ Roblox ด้วย มาแล้ว อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นที่สุ่มกระต่าย อะไรก็ไม่รู้ นี่คือ ที่จัด อันนี้นี่เอง ก็คือ เอาไปส่ง เฮ้ย ทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนทำพิซซ่าเลย เดี๋ยวก่อน ผมจะขอเข้าไปดู เอ๊ะ นี่ไงมาแล้ว เราเอาอันนี้มาวางก่อน ใส่ ปิด แล้วก็วาง ไหนมาดูอีกห้องนึง ห้องนี้ก็จะเป็น เอาพิซซ่าไปอันนั้นเหรอ เดลิเวอรี่ให้ลูกค้า อ่ะ เอา Robux เฉย โถ่เอ้ย ขับอันนี้ก็ได้ โอ้ เฮ้ย โอ้โห ไปข้างหน้า เออ เลี้ยวหน่อย ไปข้างหน้า มีเสียงด้วย cash out อ๋อ ก็คือ เอาไปส่งเหรอ หรือว่าไง เพื่อนอย่ามาชนกันแซ่ รถราคาแพง มั้ง ความจริงก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ ความจริงมันเป็นรถของเขาเนี่ย เราเพิ่งมาสมัครงาน เออ เราต้องไป เราต้องไปตรง ตรงไหนกันแน่เนี่ย โอ้โห อ่า ตรงนี้ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ เลี้ยว โอเค เลี้ยว เลี้ยว ไปข้างหน้า บ้านหลังนี้เลย ใช่ไหม โอเค หลังนี้ใช่ไหม พิซซ่า พิซซ่ามาส่งครับ โอ้ ขอบคุณมากเลย จ่ายตังค์พร้อม ให้กลับบ้าน ถึงเวลากลับบ้าน แต่ความจริงแล้ว เราก็ไม่ต้องกลับบ้านก็ได้ อะไรเนี่ย ว้าว รุก รุกกี้เชฟ โอ้โห เป็นคอลเลกชัน เราเดินไปก็ได้มั้ยเฮ้ย ให้อะไรอ่ะ เอาไปทำอะไร โรงงานอยู่ตรงนั้นเอง ไม่ต้องขับรถก็ได้มั้ง โอ้โห ไกลมาก ไกลจริง ใครที่เล่นในมือถือน่าจะดีกว่า เล่นในคอม เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่มัน อันนี้นี่ว่า B Delivery อะไรเนี่ยแหละ อ้าว ไม่ใช่เหรอ เรามาผิดที่เหรอ โอ้ อะไรเนี่ย ปุ่มอะไรเนี่ย เฮ้ย คืออะไรอ่ะ โอ้ กล่องเต็มไปหมดเลย อ๋อ โอเค เข้าใจละ แต่ปัญหาก็คือโรงงานมันอยู่นู่นน่ะ เราไปผิดทางอ่ะ ปัญหาคือมันวาร์ปได้ไหม วาร์ปว่าเราจะไปที่ไหน กระเป๋านี้ไม่ใช่แล้วเราก็ต้องไปที่นู่นอยู่ดี โอ้โห แล้วชุด ชุดนี้ก็แบบแปลกๆมาก นี่ นี่รถเรานี่หว่า โอเคไป ไปข้างหน้า ถอยหลังก่อน ไป ดับดับเปิดเปิด รถมาแล้วจ้า มาแล้ว มาแล้ว สวัสดีค่ะ คุณ คุณปลื้ม ฮะ อ้าว แล้วเขาเอารถเราไปด้วยอ่ะ เอ้า แล้วอย่างนี้โรงงานเราอยู่ไหนอ่ะ นี่เหรอ เฮ้ย เหมือนจะใช่ เหมือนจะใช่ที่แปลว่า ไม่น่าใช่ เอานั่น อ๋อ ที่นี่เอง กว่าจะกลับมาได้ เขาเรียกว่าคนหลงทาง หลงทางตัวเองครับทุกคน หลงทางมาก โอเคครับ เขา โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไม่มีอะไรมาส่งเลยเหรอ แล้วอย่างนี้จะทำพิซซ่าไงอ่ะ โอ้ย เอาน้ำเปล่าไปดื่มก่อน ทุกแก้วเลย ทุกแก้ว ทุกแก้ว เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมมัน มันต้องมาหมดอะไรตอนนี้ด้วย โอ้ เปลี่ยนหน้าที่ดีกว่า คุณอยากกินอะไรครับ อ่ะ กดเมื่อ เออ กดมั่ว กดเมื่ออะไรล่ะ I know what I want จะเอาวันนี้ โอเคครับ โอ้เราก็มาเป็นเส้นสาย เส้นสาย แล้วก็มา ไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นเลย เอ๊ะ อ๋อ นี่ไง นี่มันมีอันนี้อยู่ เข้ามาในนี้ โอเค คือเราต้องไปที่นู่นอะไปไกลๆอะอะไรเนี่ย โอ้แมลงอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย ถ้าเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้เกิดขึ้น เราช่วยได้ กดเล่น กดเล่น นี่ นี่ก็ นี่เข้าไปเลย ทุกที่ อ่ะ ทุกคนครับ ทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับ เดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบาย บาย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ผมติดอยู่ในนี้ โอ้ อ้า อ้า เชี่ย ทำไมต้อง double time ฮะ ปึ๊บ โอเค เราต้องเอา อันนี้ใส่ลงไป ชีสใส่ตรงนี้ จากนั้นก็เอาแฮมใส่ตรงนี้ จากนั้นก็เอาไปเผา แล้วก็มาเรื่อยๆเลย อ่า อย่างแรกใส่อันนี้ อันนี้ก็ใส่ด้วย เพื่อนอย่าขยับสิ คนกำลังทำงาน โอเค ชีส จบ ชีส ชีส พอจะเอาชีสเนี่ย โอเค เฮ้ย ไม่ทันละ มันไหม้ละ อันเนี้ย นึบ โอเค ปิด ปิด ตอนนี้เรารีบนะ มีเวลาอยู่ เตะ เอาไป พิซซ่า ปุ๊บ ลดไปหนึ่งอย่าง อะไรเนี่ย โอ้ ทำไมมัน โอ้โห เต็มไปหมดเลย มามันมาไว้ตรงนี้ก่อน ปึ๊บ เอาพิซซ่านี้มาวางไว้นี่ก่อน โอเค แล้วก็ใส่ ปึ๊บ ตอนนี้ทางเราเร่งรีบมากเลย กว่าจะใส่ได้แต่ละอันเนี่ยมันนานมาก ราคาต้องสูงมากแน่ๆ เฮ้ย ปึ๊บ โอเค ใส่ ปึ๊บ โอเค ใส่ลงไป จากนั้นก็ ปิด ปิด โอเค แล้วก็ ความจริงมันน่าจะจบคลิปตั้งนานแล้วนะเนี่ย โอ อ่ะ บ๊ายบาย เฮ้อ เบางานมานิดนึง รีบมากเลยตอนเนี้ย พอแป้งมันไม่มา